สวัสดีครับผมแสนสถานช่องแสนสถาน มาย พี เค นะครับ มื้อนี้ผมก็ได้ ออกรถคันใหม่นะครับซึ่งเป็นรถตู้นะครับที่พาดอกเหมยไปงานนะครับซึ่งเป็นมือหนึ่งป้ายแดงนะครับผมในราคา หนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับ ซื้อมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ รถคันนี้นะครับผมเพิ่งไปออกสดมามือเศร้าพ่อแม่พี่น้องเลย ควักกระเป๋าจ่ายเงินสดเลยเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับรีวิวรถคันนี้นะครับ นี่ครับผม มือหนึ่งป้ายแดงนะครับอ่าเดี๋ยวผมสิพามารีวิวข้างในว่าเป็นจังไดแน่ มารีวิวข้างในว่า คนข้างในจะเป็นยังไง อ่าอ้าวโอ้ว่าเป็นยังไงเมื่อกี้นี่มาเจอกับหมอลำสาวของเรานะครับ
โอ้
หมอลำ อ่านักร้องหมอลำนะครับคุณดอกเหมยเพ็ญนภานะครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับคุณดอกเหมย
โอ้ยเขามาสิงกูแล้ว
นะครับอันนี้คุณดอกเหมยนะครับคุณดอกเหมยครับอ่าเป็นยังไงครับรถผมออกไหมมื้อนี้ครับ
ก็ดีค่ะ
ฮะ
ที่ฝันไว้กับสิ่งที่ฝันกับสิ่งที่ได้
อ่าล้านห้าแสนนะครับผมควักเงินสดจ่ายมื้อเช้าเลยครับเพราะรถคันที่ใช้งานคุณประจำอ่าได้เกิดสายพานแคมมิ่งโชว์นะครับ
เบ้ยใส่ไปแคมมิ่งมา
อ่า เป็นยังไงครับพอใจไหมครับรถคันนี้ครับ
ฮะ
รถคันนี้คุณพอใจไหมครับ
อ๋อพ่อ
อ๋อคือเดี๋ยวแนมหนากันเนาะพอใจหรือว่าพอใจเนี่ย
ถามต่อพอเบิ่ง
อ่าเดี๋ยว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 ไปถามอ่าเดี๋ยวมาดูนะครับอันนี้ก็จะเป็นทีมงานอ่า
แล้ว
น้องนางแดนเซอร์นะครับนี่ครับน้องนางแดนเซอร์นะครับ น้องปิมมี่กับน้องโมมี่นะครับโอ้ยทีมงานดอกเหมยมีแต่บักมี่เถอะเว้ย
โมมี่
นะครับ
โอ้โอ
อันนี้ก็เหมย้มี่นะครับ
ยเขามาอยู่ในหน่วยตากูใส่ตาต้อง
อันนี้ก็จะเป็นน้อง แก้วมี่นะครับน้องลูกแก้วนะครับน้องลูกแก้วนะครับเป็นนักร้อง นะครับกำลังหัดร้องเพลงนะครับประจำวงของดอกเหมยนะครับ
นักร้องผู้เสียงเพี้ยนไปแล้วลูกแก้วแก้วขวัญ
อ่านักร้องผู้ นี่นะครับ เขากำลังสิเดินทางมื้อนี้เดินทางไป บึงโขงหลง นะครับ นี่
อายุไทยสายชาติโอ้
เบิ้งข้างในในรถคันนี้ที่ผมซื้อมาสดๆมือเช้านี่
เซเว่นไหนก็ตีสายชาตินั้น
หนึ่งล้านห้าแสนบาทมีอะไรบ้างผมสิรีวิว นะครับ
เอาผู้จัดการเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งขึ้นรถครับ
อันนี้ผู้จัดการนะครับวงดอกเหมยนะครับ
ผู้จัดการอย่าเพิ่งขึ้นรถครับ ออกคลิปก่อนครับ
เนี่ย เนี่ยเป็นยังไงพอใจว่าผมออกรถไม่ให้มือเศร้าดิ
ฝากวงก่อนครับผู้จัดการครับ
พอใจบ่
เข้าใจเป็นอย่างยิ่ง
ล้านห้าแสนบาทนี่นี่แม่
ซื้อสดสด
ผมขอเงินสดเลย
ซื้อสดสด
เนียนครับ ล้านห้าแสนกิโล
ไว้พ่อแม่นฝากอันนั้นก่อน
นี่ผู้ใดสนใจคิวงานดอกเหมยบ่สิเป็นงานบวชงานแต่งงานต่างๆงานแห่งานหยังก็ตามติดต่อผู้จัดการนะครับคุณแม่ยุพินนี่ นะครับเบอร์โทรถามแม่เราเลยเนี่ยครับ
ค่ะอย่าลืมเด้อ พี่น้อง งานบุญงานบวช
คือเสียไอ้ไม้บ่เสียไอ้ไม้ออกมานั่นน่ะ
มาหอมางานมหรสพเป็นการเป็นงาน หมอลำซิ่ง เจ้าแม่ลำซิ่งเจ้าแม่ลำซิ่งวาไรตี้ไหน
เจ้าแม่ลำซิ่งวาไรตี้ดอกเหมยเพ็ญนภากลับมาแล้ว
หนึ่งเดียวในภาคอีสานเขากลับมาแล้วพี่น้อง
เดือนได้แม่เปิดวง
เย็นนี้นะ
เดือนนี้เดือนสิงหาเตะเออเดือนนี้สิงหากันยา
สิงหากันยา กันยาบ่แม่หรือตุลาครับ
ตุลา
ตุลานะครับ เปิดวงยิ่งใหญ่อลังการ
เปิดวง ยิ่งใหญ่อลังการ
ครับ ต้อนรับรถตู้คันใหม่ ฉลอง
ขั้นนั้นไม่เป็นยังก่อนขั้น
นะครับ คันนั้นนะสายพานคัมมิ่งโชว์นะครับคุณแม่
มันไม่มีเวลาเปลี่ยน
อ๋อโนมีใส่งานมันหลายก็เลยเอาพักผ่อน
ใส่งาน ก็เลยมันขันขันที่อาเปลี่ยนก็คือมันเปลี่ยนบ่ทันก็เลยต้องได้เอาขั้นนี้ลุย
ครับ
ฝากติดตามฝากเบอร์โทรกดเบอร์โทรด้วยค่ะเด้อโทรติดต่องาน ศูนย์เก้าหนึ่ง ศูนย์หกสาม สี่สามหกเก้าเด้อค่ะกับศูนย์แปดห้า เก้าสองสี่ สี่แปดสองสอง ดอกไม้เต็มสูตรเต็มโชว์ค่ะแดนเซอร์เก็บเขาบ้านพี่น้องเอ้ยจับมันมาลดทุน
ครับผมฝากติดตามน้ำเนี่ยครับผู้ใด
ฝากติดตามค่ะ
ต้องการงานนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะรีวิว อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะครับ ต่างๆในรถคันนี้นะครับ
ตู้
ขายอย่าง
ตู้กับเข่านะครับ
เสบียง
มองเนี่ย
ข้างบนนี่นะครับนี่
ทางเส้นนี่มีเข่ากองค่ะมีเข่ากอง
มีเข่ากองกันเลยเป็นตู้กับเข่านะครับ
ค่ะ
มีมุง มีลวด
มง
มี
มีลวด
อ่า ของใส่ต่างๆนานานะครับ
มีคิมบ่มีคิมท่าหนาเด้อค่ะพี่น้อง
อาจอาจสื่อหกแน่จากน้อยแต่ก็ต้อง
คิมมัดลวด
อันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาเบิ้งข้างหน้านะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวปีปีนี่ตรงนี้คือตู้ของเราเรารีโนเวทมาใหม่
ครับ ตู้ใช่
เนี่ยเป็นสีทองเลย
ตู้สีทองนะครับ รถคันนี้โอ้ สมสมกับราคาหนึ่งล้านห้าแสนบาทสมอะครับ
หลังได้ไหมล่ะหลังมัน
อ่ะ อันนี้นี่นี่นี่ครับ มาเบิ้งข้างหลังนะครับ มีแอร์ มีโอ้นี่เป็นห้องชุดดอกเหมยนะครับ
เอาชื่อ
รถคันนี้โอ้อลังการมีห้องนอนส่วนโตนะครับ นอนได้ประมาณสี่หาคนขึ้นนะครับทับกันอยู่นี่แหละครับ
เขาคัดแล้วเดี๋ยวเขาจะเอารถคันนี้มาเขาคัดคัดเถอะเดี๋ยวเขาจะได้รถคัน
แม่นแม่พาไปเบิ่งอยู่ศูนย์ได้แม่ครับบ่มักก็เลยไปพออยู่ศูนย์หนึ่งก็เลยได้ออกคันนี้มาแล้ว
ศูนย์ถึงสิบ
อ่ะเดี๋ยวผมสิมา มาเบิ่งข้างหน้านะครับ มารีวิวข้างหน้าว่า
มาดูมาเบิ่งหน้าเขาพอ
อ่าเอาเป็นยังไงเถอะพอพ้นละครับมือนี้นะครับ เป็นยังไงเนี่ยครับ เป็นยังไงแน่รถคันนี้จะต่างจากรถคันเก่าปะ
เอ้า
นางหลาย
ต่างหลาย
เหยียบเป็นม้าเลย
อย่าเป็นมา
เนี่ย
รอบจัด
ตกยันเหยียบออกดีแห้ง
สมกับล้านหาแสนกิโลปะ
เบลเบลซุ่ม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 
สมกันแห้ง
ซุ่มเขาว่าบางนี้นะ
สมครับ
มันซุ่มเจมองเลย
อ่านี่นะครับ เบิ้งไกลๆนะครับ
โอ้ผมมามีแต่ระบบดิจิตอลผลไฟดิจิตอล
ดิจิตอลหมดนะครับ
แมนไฟดิจิตอล
อันนี้นี่เป็นจอนี่เขาแถมมาเด้นี่นี่จอนี่ จอนี่เขาแถมมาเด้ครับ เออ
เออ
ขั้นเกียร์แม่เหลียงหุยดีแต่ว่า
คุณแล้วเนาะ
เคียบช็อกโกแลตพร้อม นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่า อ่าคนขับรถคนมีเมียสองคนนะครับ เออต้องบรรทุกเมียคนไปนั่สองคนนะครับ พาเมียไปนั่สองคนโอ้ เอา รถคันนี้กับสิพาดอกเหมยนะครับลุยงานนะครับ ทุกๆรอบทุกๆงาน
พี่ดอมจะพาเราเดินทาง
นะครับกับพี่ดอมนะครับคนขับรถ ส่วนตัวของดอกเหมยนะครับ เพราะว่ารถคันนี้ละอ่า อีกห้าปียังเปลี่ยน
หอด
<laughs> เอา
แอร์เย็นเจี๊ยบเลย
อีแอร์นี่เหมยข่อยนั่ง
แต่แอร์เย็นมากนะ
ข่อยนั่งมา
ฉันบอกเลย
ได้ปลดผ้าม่านออกเลยเด้เอาแดดส่องพิงแดดเอา
ปาด
ข่อยหนาวยุ่งสี่ล่ะข่อยว่ามันอยู่ในขั้วโลกนี้เนี่ยข่อยสั้นยุ่งสี่ล่ะ
ปาดตัว
สุดอีหลีรถคันนี้ยอมรับ นี่ละโอ้สุดยอดครับ เหมาะสมกับกับเงินล้านหาแสนที่จ่ายไป ได้รถคันนี้มากครับ ผมว่า โอเคนะโอเคบ่เหมย
โอเค
นี่ล่ะรถคันนี้ล่ะสิ
ใช่ระบบประตูห้องระบบไฟฟ้าดิ
สิพาดอกเหมยกลับมาเปลี่ยงปางคือเก่า
แมนบ่ล่ะ
<laughs> รถคันนี้ล่ะเสียข่อยรถ
รถระเบิดเด้
ฮะ
อ่ะ
รถระเบิดเด้เปียงปัง
เสียงปัง
เอาจังใดกับฝากติดตามนะครับเจ้าภาพ โทรไปหาคุณแม่ยุพินเลยนะครับผู้จัดการนะครับผมมึงสิทายทายแม่ โอ้ย แล้วแม่นได้การ จุ๋ยอีหลีวะ นะครับน้องนั่งเดินเสือหางเสียงขึ้นครบรถอ่ะ หมดแล้วนะครับทุกคนนะครับนี่เป็นของชุดดอกเหมยผมได้ renovate ใหม่เมื่อแล้วรถคันนี้เขาเอ้ยเขา renovate ให้ไปเขารู้ว่าเขาจะไปซื้อ รู้ว่าดอกเหมยไปซื้อ
เจ็บตัวเลย
สุดยอด นั่นเครื่องขึ้นแล้วเครื่องขึ้นแล้ว เครื่องขึ้นแล้วเอานะครับเครื่องขึ้นแล้วตั้งแต่ก็ฝากติดตามช่องแสนทานไม่พี่แค่ช่องดอกเหมยพันธภารอบมาแล้วนะครับอ่า
รอบมาแล้วรอบมาแล้วเร็ว
โทรมาเลยนะครับผู้ใดอยากได้ดอกเหมยไปเล่นในงานต่างๆนะครับผมติดตามพวกผมสองคนนะครับมีแต่ความห้านะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ